สบายดี สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวเอกคือเก่า มื้อนี้สิมาอบปลาดุก บอกวิธีอบปลาดุกพี่น้อง อันนี้พ่อครัว เอ้ย <laughs> บ่าวเอกใส่อันนี้เข้าไปครับผม นี่เสียบเข้าไปจังซี่ครับ ถ้าเฮาบ่ใส่
บ่เมื่อยน้ำหยอดครับ
บ่ใส่ไม้ บ่ใส่ไม้จังซี่เนาะ มันสิหลุดเนาะครับเนาะ ถ้าเฮาใส่จังซี่ เฮาเสียบ เฮากดเข้าไปจังซี่ นี่ ซำแนวนี้ครับ รับประกันว่าบ่มีหลุดครับผม ลองเบิ่งเด้อครับ เฮาหมักแล้ว เฮาสิเอาไปอบเนาะครับเนาะ ถ้าเฮาย่าง เฮาก็สิใส่จังซี่ก็ได้นะครับ เฮาบ่ต้องใส่ตะขอ อันนี้เฮาเอาไปอบโอ่งเนาะครับเนาะ เฮาสิห้อย ห้อยประมาณนี้เนาะครับเนาะ นี่ ห้อยประมาณนี้ครับผม ถ้าเฮาไปย่าง เฮาบ่ต้องมีตะขอเกี่ยวนะครับเนาะ อันนี้เอาไปใส่เตาอบโอ่งเนาะครับเนาะ เฮาสิใส่ประมาณนี้ บ่มีหลุดครับผม บ่มีเปื่อยออก เพราะว่าเฮาสิหั่นปลาดุกประมาณนี้ครับ เฮาบ่ได้หั่นขึ้นมาเทิงเนาะครับ เฮาบ่ได้หั่นขึ้นมาสุดพี้ ถ้าเฮาหั่นขึ้นมาสุดพี้ เวลาเฮาเสียบเฮาเกาะ มันอาจสิ เวลาเฮาอบไปนะครับ มันอาจสิเฮ็ดให้ปลาดุกหลุดได้นะครับ แต่อันนี้รับประกันครับผม นี่เสียบไปเลยนี่ครับผม ประมาณนี้ครับ ปลาดุกอบโอ่ง สุดยอดของแซ่บครับผม กรอบนอกนุ่มในเพิ่นว่า <laughs> หอมเด้อพี่น้อง หอมต่างกันกับเฮาย่าง เฮาย่างอาจสิมีกลิ่นควันไฟจักหน่อยนะครับ แต่ว่าเฮาอบนี่ ถ่านเฮาให้มันไหม้ก่อนนะครับ ไหม้ละเอียด ไหม้แดงแล้วเฮาจั่งเอาปลาดุกห้อยไว้ เวลานั้นเฮาก็ค่อยปิดนะครับ ปิดฝาทีหลัง ควันก็สิบ่มีเนาะครับเนาะ ออกมามันก็สิสีสวยงาม ประมาณนี้นะครับผม มื้อนี้อบหลายนะครับผม ปลาดุกอบโอ่ง โอ่งใหญ่พี่น้อง อบ เทิงอบปลาดุก เทิงอบไก่ อบคอหมูนี่แหละครับ ไปพร้อมกัน นี่ก็สิประมาณนี้ครับผม ปลาดุกก็ไซส์ใหญ่แน่เด้อครับ ประมาณ 3 ตัวโลครับผม ถ้าตัวน้อยหลายมันก็สิบ่นั่นนะครับ นี่ เอาสิกอประมาณนี้ครับผม หอยจังสีเลยครับ รับรองว่า แซ่บหลายเด้อครับผม นะพี่น้อง ไปอบปลาดุก ไก่ข้อหมูก่อน ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ บ่าวเอกครับผม